นี่ ก้อยหอยนะครับ
ไลฟ์3-4คนก็ไม่จับ
สูตรศรีสะเกษ สูตรกาฬสินธุ์ <laughs> เขาคุยอะไรกันไม่รู้นะ นินทาเราเปล่าไม่รู้ พูดฟังไม่รู้เรื่องนะครับ มาเจอกันยามเช้านะครับ ก็มาดูก็ไม่ได้แล้วนะ ไปปักเบ็ด เลยมาอัปเดตให้ดูนะครับเนี่ย แต่พอดีว่าเพื่อนๆเขามากันนะครับ ก็มาดูน้ำท่วมเนาะ วันนี้เขาก็มา อะไรอะ นี่เห็นไหม วันหยุดนะครับ ไม่มีอะไรแล้วก็นอกจาก อันนี้ให้เขากินกันนะครับเนี่ย ไม่รู้ว่าใครกินเป็นหรือเปล่า อันนี้ก็ อันนี้จะทำอะไร อันนี้จะทำอะไร
อันนี้ก้อยครับ ก้อยหอย
ก้อยหอยบอก
ครับ
นี่
แซ่บ
อันนี้คือพ่อครัวของเรานะครับ
เชฟมาจากนู่นเลย กาฬสินธุ์
มาจากกาฬสินธุ์ โอ้โห เขาบอกเดี๋ยวแม่เขาดู <laughs> นี่นะ
เขาบอกให้ไปทำงาน ไปทำอะไรอยู่นั่น
ส่งลูกมาทำงานนะ แต่ลูกมาหาหอยหาปลากิน อันนี้ก็มาจากที่เดียวกันนะครับ
มาจาก
ที่ไหนนะ
ศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษ มาโซนนู้นหมดเลยนะครับ อันนี้เขาจะมาทำเมนูให้ผมกิน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าผมเคยกินแต่หอยต้มนะ แต่เนี่ยคือมีแจ่วมีนั่นเขาบอกก้อยหอย ลองไปจัดไปหอย ทรัพยากรเรามีเยอะนะครับ ในสระของเรา ในสวนสระของเรานะครับ วันนี้ก็คือเป็นวันหยุดนะ ก็อย่ามาดราม่ากันนะครับ เพราะว่ามันเป็นวิถีของคนที่มาจากท้องถิ่นและต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็มาใช้ชีวิตที่แบบธรรมชาตินี่มันก็หาน้อยนะครับ ผู้คนไม่ลืมถิ่นกันนะ เดี๋ยวมาดูเมนูก้อยหอยของสองหนุ่มเรานะครับ วันนี้อุตส่าห์มานะเนี่ย โอ้ รถมาจอดถึงที่เลยเนี่ย ผมก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันนะครับ ดูเมนูก้อยหอยนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันครับว่าเมนูก้อยหอยจะหน้าตาเป็นไง ตอนนี้กำลัง
มีข้าวคั่วไหมเนี่ย
แคะหอย ข้าวคั่วไม่มี เดี๋ยวไปหาให้แป๊บนึง อยู่ใกล้ๆ อันนั้นจะตกปลาสลิด ปลาสลิดเยอะ
เลือกปลาได้เลยแหละ
ได้ โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ก้อยหอย
ก้อยหอย กำลังจะดูก้อยหอยนะครับ มีพริกป่น น้ำปลา มะนาว ผงชูรส แล้วก็ข้าวคั่ว ไปข้าวคั่ว นานๆนะคนบ้านนอกอยู่ในเมืองจะมากินสดๆแบบนี้นะครับเก็บ นี่ ก้อยหอยนะครับ สูตรศรีสะเกษสูตรกาฬสินธุ์ <laughs> เขาคุยอะไรกันไม่รู้นะนินทาเราเปล่าไม่รู้พูดฟังไม่รู้เรื่องนะครับ <laughs> ใส่ข้าวคั่วนะ หอยสดของเรานี่หอยสดแน่แล้วก็ มีผักมะนาวข้าวคั่วผงชูรส พริกป่น อุ้ยมันตกไม่เป็นไร
โอ้แหเอาแหลงเลยได้ไหม
จืดนิดนึง ถุงน้ำปลานู่นนะ อยู่นี่ <laughs> บ่อนั้นไม่มีมั้งนะลง บ่อนั้นปลาหมอชุมพร ใช่ก็น้ำท่วมมันเกี่ยวตะข่าย ไอ้เกี่ยวกระชังให้จมเลยไง แต่บ่อนั้นมีแน่นะลง บ่อเนี้ย บ่อไอ้ที่ผักตบอยู่เนี่ยปลามีนะ เรามาดูก้อยหอยนะสนใจนะครับเพราะว่าวันนี้ เราไม่มีอะไรมากมีแต่ข้าวเหนียวนะ <laughs> แล้วมาหากินที่นี่นะฮะ
เฮ้ยชิม
หยิบมือเลยนะ อย่าหน้าบ้าผมนะ ครับตอนนี้ก็ ค่ำแล้วนะครับปลาเรายังไม่ได้เลยนะ เดี๋ยว พรุ่งนี้ มาลุยกันใหม่นะครับ ปักเบ็ดเนี่ยเรา มาสายนะครับวันนี้ติดธุระก็เลย เบ็ดพันกันหมดเลยนะฮะ ไม่ทันนะฮะ เดี๋ยวเย็นนี้จะปักเบ็ดใหม่นะครับแล้วก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันพรุ่งนี้มันจะได้ไหมเนาะ เพราะว่าน้ำมันขุ่นแล้วก็เราตกปลาไปแล้วแล้วก็อะไรก็ไม่ได้นะตอนนี้ฝนก็เริ่มลงเม็ดนะครับนี่เห็นไหมในน้ำ ฝนเริ่มลงเม็ดลงมานะครับ ยังไงก็ขอตัว จากกันแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมาอัปเดตให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะตกปลาเหยื่อก็คือ ปักเบ็ดนะฮะเหยื่อก็คือลูกปลานิลเหมือนเดิมนะครับโอ้ตอนนี้ฝนจะเริ่มลงเม็ดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะฮะวันพรุ่งนี้ เรามาเจอกันครับ กับบ้านนอกคนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะโอ้โหดูดิปลา โอ้ยนะ ไม่ได้ไปสักทีช่วงนี้น้ำขุ่นนะฮะน้ำมันกำลัง เยอะนะฮะ ก็เพื่อกำลังใจนะครับ กดติดตามนะครับ ช่องคนบ้านนอกอยู่ในเมืองนั่นนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ กับชีวิตวิถีคนบ้านๆนะ ที่มาอยู่ในเมืองใหญ่นะฮะ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ